ต้องด่าไหมวิธีการเดิมถ้าไม่ work ต้องเปลี่ยน ลอยไป
พอเป็นพี่มาทำความน่ารักอะจริง ๆ แล้วพี่ก็อยากได้บทที่แบบมีความเข้มข้น โดยเฉพาะการพูดประเด็นเรื่องสถานะของการโดนกักเนี่ยไม่มีใครมีความสุขหรอกของการที่อยู่ในสถานะนี้ เราจะได้มารู้กันว่าในสถานะนี้เขาจะต้องอึดอัดหรือเจ็บปวดขนาดไหนฉะนั้นมันเลยจะต้องมีความดราม่าเข้ามาด้วย
ผมไม่ได้ผ่านงานแสดงมาเยอะ งานแรกเลยที่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ละเอียดมาก
ผมคิดว่าถ้าเป็นผมแบบ5 ปี 3 เดือน ให้เราคงไม่ไหว
รู้สึกข้างในตลอดเวลาแบบว่าโหแบบพี่บอสใส่เต็มมาก
ผมชอบบทมากนะ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามัน มนุษย์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย